อุกอังเอ้าเลยแหละฮ้อนก็ฮ้อน
ว้าว
ใส่ปลาแดกเลยปลาแดกไม่ต้องใส่หลายเลยทุกคน
มือแรงให้เด็กหน่อยมันนอนหนอกเว้ย
ใกล้ไว้สรุ่นแล้ว
เป็นนัว
บ่ต้องเว้าแน่นอนมันใกล้
นี่
จ้องมัน
โบบ่เป็นอย่าง
จะเฮ็ดเมนูหยังตอนนั้นน่ะต้มบ่
อันนั้นเจ๊ขาวของเรา
มันนั่นเลยมันเมนูหลายนึกว่าแขกจะประมาณหลายมันซุกหรือต่อเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยสูงของแกมันคนชีพ
ซีเบิ่งครับเป็นนัวอีกนิดหนึ่งก็ได้นะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะมันนี่
ใส่นะ แซ่บเด้อนี่เด้อเจ๊ขาวแกงแซ่บ
มันเป็นน้ำลายมาสอบไปกินข้าวนะทุกคน คือมีแต่คนงามๆว่าเสือสีบัวสื่อหยังบ่น้องสาวหล่าบ่หรือว่ายังไง
เอื้อยโกกเอามาลา
คุณนี่ก็น่าหุ่นนางแบบสลิงลิงตักติดตามบ่เอ้ยเอ้ยง่าย
สู่บ่แกงหน่อไม้
สู่แกงหน่อไม้บาโต้บ่
พี่น้อง
สู่แกงหน่อไม้บาโต้บ่
สีสี
ไปว่าไอ้เล่า
โอ้ยแกงปกติบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อ
ลืมสูตรเนาะบ่ได้นอนบ่ได้นอนมันบ่
มื้อนั้นเป็นสูตรพิเศษสูตรแบบปกติ
สูตรยานางเด้อตัวนั้นเด้อ
รายการดี
สูตรรายการฮะต้อง
สูตรรายการ
ยังตื่นกล่องตื่นยัง
บ่ได้ตื่นแต่เป็นน้ำยานาง
โอ้เป็นน้ำยาได้
เป็นน้ำยานางตัวยานาง
เจ๊ขาวก็เป็นกับเกลือเจ๊ขาวก็ขันเข้มโพดเกลือเพื่อนเจ้ามัน
เกลือ
อันนี้ก็เค็มอยู่
ก็จะมาปากเค็มอยู่แล้วเกลือเพื่อนเจ้ามันละ50บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
หัวละ50
ว่าละ50นายเบิ่งนี่
เจ็บหลายคนไหน
อืม
หมอสามคนทั้งหัน การเนาะแต่เมื่อนี้มีหลายคนบ่มาเฮือน
หลายคือแบบเพื่อน
เขาเลย แบบว่าหลังจากเขาถ่ายรายการอุ๊กอ้างอ้าวเขาครัวก็สิเอาเป็นครัวต่อนะฮ่า everyone everything sing กับเอล today tonight น้ำมันสิกระเด็นบ่สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็เข่าครัวมื้อนี้มีเมนูทอดผสม แกงเห็ด แล้วก็ทอดปลาสดนี่นะปลาสดแขกเข้ามา
ว้าว
ตอนก่อนอื่นถ้าก็ตั้งเตากันแล้วทุกคนถ้าผสมทุกคนสิถ้าไปเบิ่งว่าส่วนผสมยังแหน่ไปเบิ่งในอุกอังอ้าวเผาครัวช่องของบิ๊กใหญ่เนาะตอนนี้ก็ใส่คนสวยนะอันนี้ให้สวยปะ
สวยตื่นสวย
ประมาณหนึ่งเพราะว่าแฟนเปล่าๆเด็กตอนหญิง
อู้
เขาแบบ
ประหยัดเนาะ
มันดูแม่ไฟมันแห้งทุกคน
ห่วยห่วยได้อยู่ไหม
มันได้อยู่ปะ
ห่วยได้
โอ้ตอนนี้นะมันก็บ่มีเลยนะ
บอห่วยอีกโอเค
เอาสิมาอุปลาเอาบะทอด เพราะว่าหนึ่งปลามันตัวน้อยนะทอดแล้วเปื่อยทุกคนเอาไปเลยสิมาอุ เขาก็ใส่มือในหนึ่งเนาะเพราะว่าการกินกี่มือกันคู่มือนะก็เลยบอกไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
ไม่เป็นไร
ถ้าเราขายใส่ถุงมืออยู่ นี่ทุกคนมาเบิ่งใกล้ๆนี่นี่ ปลาเฮา ถ้าผสมว้าอันนี้ก็เครื่องเคียงเนาะให้ปลาใกล้สิซุกนะฮะต้องใส่พวกนี้เด็กทุกคน ใส่นิดนึงสวยๆอุ้ยมือกล่องดีเนาะ มือกล่องเลิศ
เสียม
แล้วถ้าก็งุ้มแบบใส่นิดนึงงุ้มก็ได้ไปใส่ในพาหมออันหนึ่ง อาบุรี
เด้หมอแดงฟ้าหมอแดง
เอาหมอแดงก่อนนะทุกคน ถ้าทำให้หมดซุกในเนี่ยครับก็งุ้มไปนิดนึง แล้วก็พริก ประมาณนั้นแหละทุกคนจะไม่ทอดแล้วก็ที่นี่แกงเห็ดแล้วก็ทอดปลานี่แหละ แกงเห็ดเท่ากับมันนี่แกงเห็ดฟาง เห็ดฟางสำหรับแม่นปะ
เฮ็ดละโงก
แม่นแต่โอ้ยเห็ดละโงกบ่ได้กินดอกโล800,000 700,000
แม่นวะ
เห็ดเพาะกับโล700,000ช่วงนี้เขาพออดพอนั่นคนเลิกทุกคนเนาะ
หากแต่ว่าขันไผได้กินส่วนนี้แม่นแซ่บขนาด
แซ่บเพราะว่ามันอ่อนดิมันสิกรอบกรอบ
ยำเข้าไปนี่ปุกปุกปุกแล้ว
กรุบกรุบแล้วครับทีนี้ต้มไก่เด้อนี่ต้มไก่
ว้าว
ก็ไก่เอามาแต่บ้านเราน้อยเด็ก
ไก่ยังแต่กระดูกเนาะ
ไก่คือตัวน้อยแฮะ จะไปเห็นยังมาเนี่ย
เพิ่นรักกินนี่
อันนี้
เพิ่นรักกินนี่
อันนี้ลุงของบิ๊กใหญ่เนาะแฟนปลาถึง เปิดเฮาก็มาแต่อินเตอร์ได้เปิดมาแต่อินเตอร์ได้เนี่ยฮะ
อิมพอร์ตเด้
อิมพอร์ตเข้ามามือนี่โดยเฉพาะเพราะว่าจ้างเพิ่นมาคั่วไก่ให้ไก่ตัวนี้ราคา4 ล้าน ก็เลย import มันมา
ไอ้ร่นบ่ต้องงาบอะไร
ฮะ
มันบ่ได้ร่น
มันไม่โดนตัวไหนก็
ร่นไฟก่อน
เออมันลดบอลล้นก็ได้
ล้นไฟ
เออเราว่าต้องลนไฟ ต้องลดไฟใช่ไหมเพื่อนของบอลล้นนะ
เนื้อมันแข็งๆดีเนาะ
โบเอ้า ก่อนละแข็งเป็นแต่อยากเลย
เออ
ก่อนละแข็งแต่ว่าแม่แข็งคอยรอที่น้ำลายเอือกก่อนนะ
เออ
ถ้ากับพริกแบบนี้นะทุกคนเนี่ย
ว้า
เอาผสมอ้าวจักหน่อยจ้ะใช้เวลาประมาณมหอดอันนั้นดอก10 นาทีนะทุกคน ประมาณนี้แหละ
คนคนคนอู้เอาเนาะเพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำมันหลาย
มันใส่ยังบ่หลายดิ
อ๋อ
นี่ครับต้องเนใส่ไปเลยทุกคนถ้าว่ามันสุกแล้วก็ตักออกโลดมันเนี่ยเพราะว่าเอาบะแมนเอาทอดนะครับทอดมันเห็นมันแห้ง จะพูดว่าเอือบใส่ยังแน่ต้องไปติดตามพวกอังเอาเขาครัวซ่องนิดใหญ่เนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิปล่อยมือใด
แมนแมนเพราะว่าสิปล่อยมือใดต้องรอติดตามเบิ่งเพราะว่าสูตรนะบกอักเลยเด้อทุกคนใส่ครบทุกอย่างใครอยากพูดอยากไปกินเองกะยินดีนะทุกคน สุกเรียบร้อยเลยทุกคนทอดปลาในตำนานเฮาขนาดตาออกมาประมาณนี้ มื้อนี้เขาทอดบ่แห้งเนาะทุกคนธรรมดาเจ๊ขาวสิทอดแห้งมันสิยันปลามันเค็มมันนะเพราะว่ามื้อนี้เขาบ่ได้แช่น้ำปกติเขาแช่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ อันนี้เขาบ่ได้แช่น้ำมันก็เลยประมาณนี้นะทุกคนเมนูต่อไปเขาก็คือแกงเห็ดเนาะมาดูว่าสีมือแกงเห็ดเจ๊ขาวสิใส่ยังไงอ่ะก่อนอื่นเขาก็ใส่ข้าวเหนียวเขาดิขอในข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาบ่ได้มาข้าวเบื่อดิ
อ๋อ
ข้าวเบื่อเขาหนึ่งหมดเลยขอในหน่อยหนึ่งค่ะ
ติ๊บขาวเฮ้ย
ขอเอาที่ขาวให้ในหน่อยหนึ่ง เคล็ดลับในการแกงเห็ดของเจ๊ขาวกับมีอะไรเขาเรียกนะก่อนหอมแดงเนาะ
หอมแดง
กับตะไคร้ ใส่เลยทุกคนแล้วก็ต้องอันนี้เขาเอิ้นยานางวัดซัน หน้าสวยอยู่ปะ
สวยได้
ใส่ยานาง
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
แต่ว่าน้ำสิลายเนาะยานางใส่ซองโทมันสิลายไปบ่
บอเฮ็ดเฟืองมันมีหนำในโตมัน
ใส่ถุงมือเป็นอย่าง
เพราะว่าคนทักเปิดตัวใหม่ดิเขาก็ใส่ผักว่า
เรื่องใหม่เนาะเจ๊ขาวรถจะดัง
บ่อ่ะมึงเป็นผู้บ่าวเข้าไปบ่
3 บาท
<laughs> 3 บาทเลยบ่เออ
เลขยังแหละยังเลย
เออ เลขที่ออกไปรถบ่จ๊ะ
รถบ่
เท่าไรเท่าไรเบิ่งดูหาทางหน้าฮะ
6955
โอ้ยแม่ถ้าแท้รถเอียนแน่นอน
เอา55เลขหนู
ออกเลยเด็
ออกเนี่ย
ออกกันยังเอียนมันออกแล้วฮ่าฮ่า จัดไป
บ่ค่อยสิมักเลขมักเบอร์เนาะ
บ่แล้วเนาะ
แล้วเป็นคนบ่มักเลขมาเบอร์เดี๋ยว
3955ก็ใส่อีกข้างหน้า3อีก33
เออรถเนาะ ป้ายรถเป็น6955ได้
6955ก็ใส่3 6955
569
69อุ้ยรถเนาะคุณเล็กจะนักจะเต็มนะเจเดือน
ฮ่าฮ่า
เมื่อกี้มีไงนะเข้าไปเมื่อกี้มันไปจักรสิเงะเนาะมันไป น้ำสิลายไปหมดกันเนี่ย เฮ็ดโลเดียวเนี่ย
โบะ กันหลายอยู่เด้
หลายปะ เอาเพื่อเอาไปแล้วกันเขาตักกินไปตอนมันซะเนาะ เขาตักกินไปตอนมันใส่มะพริกจะใส่เลยนะทุกคนเป็นนะครับเอาเห็ดสมัครปีคุปึกเลยนะ อุกเง่าเลยแหละห้อนก็ห้อน
ว้าว
น้ำมันมันอยู่ใส่เด็กน้ำมัน
น้ำมันหันเด้
น้ำมันเลยดิ
เด้ หันนะ หันอยู่บนเครื่องปรุงหัน
นี่ดีน้ำมัน
เออ
จะเช็ดเนี่ย
หันแล้วบ่มักหา
อ๋อใครจะผู้บ่าวแล้วนะ
ผัวมาอีหยังก็บ่เห็น
เออเนาะอิจฉาคนมีผัวเขาก็ใส่ปลาแดกเลยปลาแดกไม่ต้องใส่หลายเลยทุกคน
มื้อแรงให้เด็กหน่อยมันนอนนอกเบิด
แม่นปะ
มันกลายไว้สรุ่นนะ
เป็นนัว
มันต้องว่าแน่นอนมันกลายไว้สรุ่น
อุ้ยมันหลุดมือ
ใส่หลายแสบหลาย
ใส่หลายใส่หลายกับมีพระอีตู่นั่นเนาะทุกคนเนี่ย
นางตู
พักนั่งตู่ เอ้ยถูจะเล่าชิว่าอุ่นเนาะมาใส่บหลายดอกห้ามุมปึกมาซิโลทุกคน
โอ้
เพราะว่ามันอ่อนอยู่เอาผักกินแน่บ่ได้สวย
ที่จริงเขาก็มีมีดลายดวงอยู่เนาะแต่ว่าบ่ใส่
เอาบ่ใส่เพราะว่าเขาสวยเด็ เอาไปมันเดือดกันนะทุกคนเนี่ย
ว้าว
จักหน่อยมาเอาจังไงนั่นมาซีมน้ำมันก่อนเอาจังใส่ให้มันผดก่อนนะ
ให้มันผุด
ให้มันผดให้มันเดือด ตอนนี้น้ำกระเดือดนะทุกคน เจ๊ข้าวก็ซิมก่อนเพราะว่าปุ๊สูตรเจ๊ข้าวหันคือปรุงน้ำมันยังมันขบก่อนนะทุกคน ให้มันเน้นแบบว่านัวมันยังครบสมบูรณ์แล้วก็จะเอาเห็ดลง ยัง เปลกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าน้ำสิหลายนะทุกคน
มันมองแม่
ไปอีตูดใส่หลายอย่างแซ่บมันใส่บหลายบ่แซ่บเฮ็ดเอา
มาใหม่อีก สี
ถ้าปิดประตูมันหอดเนาะ นัว ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งทุกคน ใส่น้ำตาลเท่าไหร่
ป้าแกงเฮ็ด
เป็นไง แกงเห็ด
แขกมาหลายหลายเจ้าขาว
แขกหลายบ่
แม่น
แขกมาอีกวะ ไผ่
คำซี
คำซี
ก็หายคำซี
ก็ไปคำซีอีกเลิศมันนี่แขกหลายเพราะว่าที่เขาอยู่ในเรือนครัว
ไว้ก็ซื้อมาคือกันเจ็ดแปดแสนน่ะ จะใช้ยังตัวนี้
แกงกินคำซีกับมาทุกคน คำซีซ้ำหน่อย
ไก่อบ ไก่น้ำเนี่ยเหรอวะ
กับ
ใจน้ำสวัสดีพี่น้อง จะเฮ็ดกินยังนี่
แกงเห็ดกับทอดปลา อันนี้ คำซีเช็คเมนูอันนี้เนาะที่ข้าวกันสิยกเลิกทอดปลาเพราะมันหลายอย่างเนาะคำซีเนาะ
ไปเลย
นะ
โอ้ปลาอันนี้
ปลานี่เด้เพิ่นซื้อมาแต่สวรรค์เด้
แซ่บเลย
บ่แซ่บดอก
ก็ยกเลิกก็จะบ่เฮ็ด
มือจะเฮ็ดตัวนี้
มือจังเฮ็ด
เพราะมันมีหลายเมนู
เขาใส่มือนะทุกคน นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
แกงเฮ็ดได้
ว้ามันจะแซ่บแท้
แกงเฮ็ดจ้ะ
เลิศ
แกงเฮ็ดนี่ครับลูกตลาดน้ำกันนี่แหละจ้ะ
แกงเฮ็ดสูตรเจ๊ขาวคนสีใส่เป็นเขา
ข้าวเบื่อ
ยานางกับเขาเบื่อ
ยานางครับข้าวเบื่ออะไร
คล้ายๆกันกับแกงหน่อไม้
แม่คล้ายๆกัน
แต่ว่ากระเสียบแบบหนึ่ง
ฮะ แพ้ปะอุ้ยเมียใหญ่เก็บหายปากไหมมือเปื้อน
เอาผู้บ่าวมาฝากเลย
หล่อปะ
เอ้าเข้าไปซีจิ
แม่นปะ
ซื้อยง
คือโยกโอ้หูจักแล้วลายเต็มแขน
ไอ้ ฟัง
ผู้ใดอีก
บ่หูเราผู้บ่าวเกาหลี
ผู้ใด โอเคโอเคจังหน่อยไปจังหน่อยไปสิลง
อันนี้แต่ว่ามีอยู่ผู้สาวสวยซื้อขาว
เลิศตรงนี้แหละ
บัวมาจากเกาหลีเลย
มาแต่เกาหลี
อุ้ยตายแล้วลืมตบคืนเลยปะ แหมเบสิกลีสองคนเน่า
เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องเคียงกันนะทุกคนเนาะ
นี่ทุกคนใส่เบิ่ง
สูตรนี่ก็เดี๋ยวจักหน่อยจังสิเบิ่งใน YouTube นะทุกคน
อ่ะไม่ได้เห็ดเป็นมาแต่ก่อนวะ
เอาเห็ดเป็นบ่ หยอกหยอก
เป็นเพิ่นเห็ดเป็นมันเก่งคำสีฮะ คนอันแขกเพื่อนบิ๊กหลายหลายนี่นะทุกคนก็ใช้เวลาประมาณ10
อะไรรถลาย
นาทีนะ
มาทุกคนตอนนี้เฮ็ดเขากำลังปวดแต่ว่าท่านปรุงแต่ว่า
ปรุงเรียบร้อยไม่ได้ซีมจ้ะ
เลอ แกงใส่ซองเฮ็ดเนาะเป็นเฮ็ดขาวแล้วก็เฮ็ดเฟืองจ้า
สองเฮ็ด
เออจะได้จ้ะ
ไปสองเทปถึงเลย
เออ
เฮ็ดสองอันคือบ่น่ะ
เฮ็ดสองอย่าง จัง
ให้มันฟดก่อน
จังไรสิทอดเนี่ยอันนี้ยังให้เพิ่นนะเขาเอิ้นยังก็
สิ ทอดปลา
ปลา เพราะว่ามีคน
ปลาอันนั้น
นะ
เปิดปลาอัน เฮ้ยยังว่าขอท้ามเลยเนี่ยโดหนึ่ง45
ทอดตัว
จังซี่
ทอดบ่
มันถือ
ปลานี่คือ
มันขืนเลย
ปลานี่จังนั้นมันขึ้นในเรือใด
ปลาอันนั้น ยังแซ่บแล้วจะมันได้นี่
อีลีสบะ
ทอดทอดมันแสบได้
นี่ว่าท่านในตัวใหญ่นี่
แก้ม
เออ ก็จักหน่อยนะทุกคน
แซ่บเลย
ตัดก่อนก็ได้
คือเนาะยืนข้างๆกันนะ
ตัดก่อนก็ได้
โอ้ยมีแต่แซ่บเยอะเนาะ
บ่ค่อยเลย
นะ
ยัง
คนหัวคุณเสียอย่ามาเด้อ เบิ่งคือพาอยู่
เออท้องมันคือใหญ่
แม่บ้านบิ๊กเลยคือพา
ซ้ำกันพี่กับผู้นี้
มาปักเซมือเดียว
ท้องมันลงนี่เลยเด้
มาปักเซมือเดียวเลยท้องฝนมันตก
สอง
หอมบ่
เพราะว่ากบมันลอง
มันนี่คึกคืนได้คึกคืนได้มันนี่
แซ่บแซ่บ
บัวมา
คึกคืน
ฝนก็ตก
มันเปื่อย
ครัวมาเลยร้องเพลงได้
ใส่ผัวเออใส่ในน้ำดิพี่ใส่ผัวเออเทิงค่ะ
เพิ่นนั่นได้
ใส่ เออเทิง
ครัวเพิ่นมาเด้
ใส่ผัวจ้ะแม่นจะบอก
ก็แม่นแหละครัวเพิ่นนะฮะ
เอ้า คนต้องคิดว่าน้องซ่าอีก
อาครัวเพิ่นหล่อใช่ป่ะ
อ๋อบุริน้องเราคือการดีๆ
พอทั้งลานเนาะ
ใส่กับน้องนี่
เออ คือกับนอกใส่ เขาเอิ้น
ไผ่ตูหรือว่า
ไผ่อีตู่
ใบยัง
ใบแมงลักโบเมนใบแมงลักเลยแม่นเลยเนาะก็เป็นเซตพิธีนะทุกคนในใส่มือใกล้ๆนี
บ่ได้คิด
่
จองนั้นสิบ่เปื่อยบ่
ซีมือจานซีแบบ
บ่เป็นอย่าง
จะเฮ็ดเมนูหยังตัวนั้นน่ะต้มบ่
บ่อันนั้นเจ๊ขาวเพิ่นว่าไว้ มันเมนูหลายเลยเด้
มันนั่นเลยมันเมนูหลายนึกว่าแขกสิบ่มาหลายมันสุกแล้วแต่ว่าเฮ็ดนี่
โว้ยสูงผมบ่ค่อยชีพ
ซิมเบิ่งหักเป็นนัวอีกนิดหนึ่งก็ได้จ้ะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะมันนี่
บ่ใส่น้ำตาล
ได้บ่ แซ่บๆเด้อจ้า
เสียแล้ว
แซ่บเลยเนาะ
เฮ้ยหน่อย
จังหน่อยปรุงเนาะหักน้ำลายปกติ
ต้องเอาบ่วงเลยนะ
เอาซีมเบิ่งซีมเบิ่ง ซีมก่อน
แซ่บแล้ว ปิดไฟ
จะพาให้มันสุกกันอีกหน่อยหนึ่งก่อนหน่อยหนึ่งฮักกระบุญว่า
เฮ็ดมันสิมีอิหยังเฮ็ดจีขาว
ก็มา ในจมูก
มันสิอันนั้น
มันมาฮอดบ่ายโมง
มันสิเละบ่
มันสิอันนั้นโพด พอไฟเขามันแห้ง
อีเละสวยได้บ่ได้ปิดเนาะ
เอาอันนั้นลงปิดเลย
ได้บ่
แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ
ได้บ่
แซ่บแห้ง
เลิศ
นัว
จ้างไปอยู่เรื่อยเด้อ
เป็นเมียวะเพิ่มอีกเพิ่มหนึ่งวะ
บ่ได้ ขอบคุณมาของสั้นจ้า ขอบคุณมาของสั้นๆจ้า
แรงมากค่ะ
ไม่จ้าเขาไม่สั่งเขาไม่มาอันแม่นบอกค้างเห็ดกิน
บอกคนละอันเนี่ย
ได้เลยมาเพชรบอก
เด้มาเป็นในตู้
พริกแห้งได้
บ่มาเป็นบ่ไม่เป็นเหตุ มันก็หูอยู่
มาสิถ่ายให้
บ่แน่เลย
ถ่ายเองเหรอ
พอแล้วมันหลายอย่างภาษีอนาคต อนาคตอื่นสิว่า แบบว่ามันยังกับเขาเอิ้นยังกับ มีแต่ถ่ายตอนกินในหนึ่งก็พอกินแล้วก็จบเลย แล้วสิ ไก่อบภูเขาไฟ
ป้ายังกอดพอดี เกือบแล้วแม่
บอกต้นบอกว่าให้
เยอะ เสียผมเนาะ
ให้แกง
เอ๊ะ
ให้แกง
ลองซิมก่อนซิมเฉลย
เอาผู้ได้เอามาอีกอันนี้ค่ะ
อ่ะผักสี
เขาต้องชิมตอนเนาะ
ไม่ได้ถ่าย
โอ้
ไม่ได้ถ่าย
อุตส่าห์แอปเบล
อะไรอยู่วะ
ไปว่าจางเนาะ
เรื่องตัว เรื่องมันจะเข้มเลย
มันบอก ใส่แป้งบ่ได้
บ่อันนี้บ่ใส่แป้ง
เลยบ่มีแซ่บอยู่วันนี้
ลองซิมเอา
แซ่บอยู่
มาถ่ายเรื่องก็ได้
ถ่ายเลยดิ
เมนูต่อไปของเราเนาะทอดปลา มันบ่จางบ่มีคนตีว่าจางเลย
บ่พอดีพอดี
มื้อนี้เมนูเท่าไหร่เพราะว่าแขกมาเฮือนหลายเด็
อุ้ยมันแดด
ผักข้าวข้าวเฮาแล้วสิบ่พอ
เอาหุงอยู่
คงอยู่ เพราะว่า
หุงอยู่หุงอยู่
อ่ะปากปลาเดือดปาก ปากปลา ปลาเถิง ปลาปลาใส่เวลาประมาณ10 กว่านาทีแหละทุกคน แกงเฮ็ดทับไปแล้วแล้ว นี่คนสวยซิมซิมให้เพิ่นซิมแกงเฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นจะติดใจเอา
กระบอกก่อน
เอาบวกอีกว่าอุ้ยตายแล้วหน้ากล้องหน้ากล้องหลังกล้องนะจ๊ะ
ดีนะจ๊ะ
สวยเป็นยังไงเสร็จอ่ะ
เวลาซีมาต้องคำเอวไหนบ่สามารถกินบ่ถือสูตร
เลย
เก่งๆเนาะซิ่งเก่งๆเนาะ
เลย อู้ปากกันยืดเนาะครับขึ้นปากหน่อยนึง
แซ่บ
เป็นน้ำลายโพด
อืมแล้วเอามาสดน้ำเนาะ
โอ้ยจะได้น้ำมันดิ ปลาเพิ่นเลยใส่ขี้
เอา
โอ้ยปลาเทิงปลา ปลาเทิง
โดยโดยโดย
ทอดปลาเนี่ยเนี่ยทอดบุเป็นเนี่ย
เอาแล้ว
เขาจะไม่ได้ใส่ขี้ อ่ะยกยกยกแม่ควายเจ้าเด้อ เนาะทุกคน อันยกให้ปลาเทิงจ้าเพราะว่าเจ๊ข้าววัฒนะอ่ะ
สบายดีทุกคนเด้อ
โอ้ยอิจฉาเด้อยากมีคู่เด้
เดี๋ยวมันดีมากจะหน่อยมันดีมาก
สรุปอ้ายกับน้องวันนี้ว่าตามสื่อ หน้าตั้งคือกันเลยได้เห็นเพิ่นทำอีทำอ่อนเนาะ ว่าเห็นเว้าน้ำเพิ่นทำอีทนะนึกว่าอ้ายกับน้องบัดมาฮู้น้ำการเพิ่นเป็นแฟนกันเนาะทุกคน บอโตโคโก้ซิลิเนียลบันท่า
ไลฟ์สดเด้อมื้อแรงเด้อ
อะไรสดวะโอเคโอเคจะออกไปข้างนอกก่อน
ไปเที่ยวเหรอ
คึกคืนแห้งเนาะ
เอ้ยผู้เห็นเป็นเบิร์นอยู่
ไอ้กับป้าผมเจ๊ขาวเนาะ
แซ่บมาจากรายการผู้บังเอา
มาจากรายการผู้บังเอาเขาคั่ว
เอาไปใส่เอาขึ้นมาตัก
อันนี้ก็ อันนี้เอาไว้
อกไก่ใส่ไม่เรา
เอามาตักเวรสองถ้วยออกข้างนอก
ต้องบอกคำสีเนาะ
ไปดูคนนี้กัน
ไปกันทุกคนเหรอวะ
เอาจะตักเลย อ่ะ
เอาอาวุธนี่อะ
ให้เห็นเนี่ย
อ้าวขอซื้อบวง กับจาน
น้ำลายผลเนาะ
พอดีแหละพอได้สด
พอดีสด
แซ่บเด้อนี่เด้อเจ๊ขาวแกงแซ่บ
มันเป็นน้ำลาย มาสอบไปกินข้าวเนาะทุกคน
สีนั่นจะเป็น
ไปถึงเดี๋ยวเปล่าซะแม่มันสมส่วนกันก่อนซะแม่
สามถ้วยก็ได้อีกถ้วยหนึ่งมาสิ
ตัวนี้มันสิแสบ
สามบ่
โอ
ว่ามันเป็น้สารที่อี
คือมีแต่คนงามๆว่าเสือสีบัวสื่อหยังบ่
ตอนนี้จะคือเอา
น้องสาวหล่าบ่หรือว่ายังไง
เอื่อยโกก
โอเค
เอามาละเอามา
คุณนี่ก็น่าหุ่นนางแบบสลิงลิงฝากติดตามช่องเพิ่นในเด้อกด
กินยังดี
Subscribe เพิ่นแน่
มามามา
คุณนี่คนติดตาม
เป็นตาแสบแท้
แม่นสบาย
นี่
ป้า
เป็นตาแสบ
มาดามเป็นคนมาเสิร์ฟเองเลยทุกคน
อยู่ไปก่อน อยากใส่อยู่ยันปากแตก
<laughs>
ฮ่าฮ่า ยิ้มสนสนุก
มันเห็ดฟาร์มอยู่
นี่มาเลยนะทุกคน
มันจะขาว
เห็นแรกก็มากินน้ำกันเด้อจ้า นี่สวยๆกลุ่มนี้มีกลุ่มสาวสวยเนาะ
เอ้าเจ้าข้าวบ่กินข้าวนะจ๊ะ
กินจ้ะ ตอนนี้ภาคก่อนนิดหนึ่งค่ะให้มาบอกกิน อุ้ยสีผู้ใดอยู่หัวโตขึ้นหล่อแท้กูจองได้บ่
ติดต่อเจ๊ขาวเนี่ย
นี่ไอ้ผู้สาว สาวเขา
จองได้บ่ มึงก็ตอบบ่ต้องคำตอบเลยนะกูจองได้บ่ติดต่อกูได้บ่ไปเซ
ได้ไอรับสูตร
โสดบ่
ดีเด้อไอ้แล้วอยากได้พอหักพอดี
อุ้ย
ใครอยากเป็นเมียจ้าเขาบ่ได้เป็นหนู
เมียใหญ่เมียใหญ่มือว่างบ่เมียใหญ่เพราะว่าแน่น้อยหนึ่ง
นั่ง
จานบ่พอไม่ได้ไม่ได้กินข้าวเจ้า
ยืดก็ได้ เดี๋ยวใส่มายืดก็ได้
เลย กินน้ำกันนะทุกคนอาหารหลายๆ
ก็มันกินอยู่ดี เพิ่งยังล่ะ ก็มันยืนกินเนี่ยกูสิออกใช่ไหมเอามา
เอาออก
เลิศเอ้าเขาไล่เจ้าของเฮือนออกบ่แหกไล่เนาะทุกคน
กิน เจ๊ขาวอิ่มเขาก็อิ่มละ
ว่าถ้ากินพร้อมพัวก็ได้
เยอะ
เขาก็กินได้
นะบอกเขากินตอนเด็กน้ำเจ้าดิ อ้าวจะบอกกินตอนนี้จะบอกกินตอนเด็กเขาจับจุดได้อยู่
นี่ผมมา
เยอะกินตอนเด็กกับเจ้า
อุ้ยตายแล้วหึง
มายังขึ้นเอาอย่างมาซื้อไม่มายังยุบกินจะตีนหนึ่ง
หึงบ่ว่าไว้นะหึงบ่
ไปกินไหมสิถ่ายเหรอมา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คอยหมวกตอกเจ้าเต็มมืออ่ะ
เนาะเมนูฮักก็คืออันนั้นแหละที่เจ๊ขาวเห็ดแล้วก็คำซีเพิ่นเห็ดไก่อบภูเขาระเบิด แซ่บบ่ผู้คันระเบิด
เกิดมากินมา
ได้แล้ว มามาโอ้ยซื้อพี่ยืนแล้วเจ้า
บ๊ายบาย
เป็นตะม่วนเนาะมาเฮือนเพิ่นนะคนไล่คนแบบว่าอบอุ่น แม่นบ่
จ้า
เลิศ มีแอคชั่นเนาะ
ยังบ่ทันได้เข้า
บอกว่าจะไป
เกือบบ่ทัน บอกหยอกซื่อๆนะทุกคน
เกือบแก่
แซ่บบ่
แซ่บ
เอามือไว้หนึ่งให้ไป
มือเจ๊ขาวเลย
ที่เห็ดอบแสบเลย ตอนไทยที่บ่เห็นอะไร
ฮะเออตอนถ่ายได้สีขายดีเนาะ
อยาก
ผักเจ้าของเฮือนก็บอกกินบ่เฮ้ย บ่เอ้ยเอ้ยง่าย
สู่บ่แกงหน่อไม้
สู่แกงหน่อไม้บาโต้บ่
พี่น้อง
สู่แกงหน่อไม้บาโต้บ่
มาเถอะพี่น้อง
สี
ไปว่าไอ้เล่า
โอ้ข้อยแกงปกติบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อ
ลืมสูตรเนาะบ่ได้นอนบ่ได้นอนมันบ่
มื้อนั้นเป็นสูตรพิเศษสูตรแบบปกติ
สูตรยานางเด้อตัวนั้นเด้อ
รายการเด้เรา
สูตรรายการฮะต้อง
สูตรรายการ
ใจ
ยังบ่เข้า
ตื่นกล่องตื่นยัง
บ่ได้ตื่นแต่เป็นน้ำยานาง
โอ้เป็นน้ำยานา
เป็นน้ำยานางตัวยานาง
เจ๊ขาวก็เป็นกับเกลือเจ๊ขาวก็ขันเข้มโพดเกลือเพื่อนเจ้ามัน
อันนี้ก็เค็มอยู่
ใครจะมาปากมันเข้มอยู่แล้ว
เกลือเพื่อนเจ้ามันเข้มโพดนะ
เออ เป็นหยัง
โอ้ มาเสริมมา
ข้าวยังบ่
เรียกขาวยังไรเด้อ
กินแกงหน่อไม้คือเห็นตัวมืออันนั้นแต่ว่าให้เข้มเรานะ
กินนี่มันจะแซ่บ
นี่มันแกงนี่นี่เดือน ถ่ายคลิปเนี่ยเอาไป
มื้อนี้ นี่แหละมื้อนี้บอกขายหน้านะทุกคนกระเค็มจะตายแล้วบิ๊กไงจับโยนแบบคือเซฟกระทะห้างนะปึ๊บ
บี้ไปอีกวะ
เดี๋ยวบอกเลยกินแล้วกินแล้วเก็บเงินคนละ50บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
คนละ50
ว่าหาซิปในเบิ้งนี่
เจ็บหลายคนไหน
อืม
น้ำอยู่ไหน
มาสามคนทั้งหันขอหลายมันบอก
70แล้ว
ผู้ยืนหัวโตให้สิเจ็ดสิบ
เออเสือม่วงๆอันร้ายเด้อเสือม่วงๆหัน100,000โหลดผู้เสือม่วงๆหัน
กูได้กินร้ายกูนั่น
อืม ห้ามเขาแมวเด้อห้ามเขาแมวเด้อ แล้วทุกคนมัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะเจอกันดีที่หน้าบ๊ายบาย
เอาเลยบ่ทันได้บ๊ายบายน้ำสับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วบ่เนี่ยไปแล้วบ่เนี่ย
ไปห้องแท้แล้ว